กระผมไม่ได้มีใจให้แม่บัวขอรับ
แล้วคำมั่นของพ่อคุณหลวง มิต้องรักษากันเลยงั้นหรือ เสียแรงที่ฝั่งฉัน เป็นฝ่ายยึดมั่นในคำสัญญามาตลอด เอาเถิด ในเมื่อพูดกันมาถึงเพียงนี้แล้ว พ่อคุณหลวงก็ตายไปแล้ว ไม่ต้องมารับรู้อะไร สงสารก็แต่แม่วาดนี่แหละ ลูกทั้งสองคน ไม่มีผู้ใดคิดจะรักษาเกียรติแห่งวงตระกูลไว้เลยสักคน